ครับ นี่
อืมอู้ไห
ดึงขึ้นได้บ่โอ้ย
นี่
เอาเลย โอ้
ปั๊บ
นี่
โอ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกมื้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาหากบหมอกบง่ายคือเก่าเนาะค่ะ
ครับผม
จ้ะบรรยากาศให้
วันนี้
หน้าบ้านเฮาค่ะพี่น้อง
วันนี้ส่งขึ้นลมหนาวพัดเนาะ
แม่นค่ะมื้อนี้ลมแน่
<laughs> ลมหนาวพัดบ่อยๆพี่น้อง
น่าสิหนาวยามมื้อเช้า
ครับผม
จ้ะ ก่อนที่เข้ารับชมเนาะค่ะสาวจิ๋มก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ สุราเซรั่มเนาะค่ะเป็นครีมหน้าขาวหน้าใสค่ะ แก้ฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้าของเฮาเนาะค่ะ สาวจิ๋มก็ใส่มาตลอดเนาะค่ะเฮาก็ออก
ครับผม
ตากแดดเนาะตากแดดตากลมตลอดค่ะพี่น้องกะหน้าก็ยังขาวยังใสอยู่เนาะค่ะ
ครับผม
จ้ากะตอบโจทย์ทุกสภาพผิวค่ะ พี่น้องท่านใดสนใจเนาะค่ะเข้ากะคอมเมนต์เนาะค่ะ
ผม
คอมเมนต์ใต้คลิปว่าสนใจเด้อจ้าเดี๋ยวสาวจิ๋มสิเข้าไป
ครับ หรือว่าทิ้งเบอร์โทรไว้ก็ได้เนาะเดี๋ยวเราโทรกลับไปเนาะ
จ้าทักทายพี่น้องเด้อค่ะเดี๋ยวสิเข้าไปทักทายพี่น้องในคอมเมนต์ค่ะ
ครับผม
พี่น้อง
หรือว่าทักแชททักไลน์มาก็ได้เนาะ
ค่ะ
ตามเบอร์โทรพี่น้อง ครับผู้หญิงเราก็ต้อง
ค่ะ
สวยงามไว้ตลอดเนาะพี่น้องต้องรักษาดูแลโตไว้
จ้า
ให้ดูดีตลอดพี่น้องตัวนี้ตอบโจทย์ด้วยครับซอยได้ด้วยครับผมสุราเซรั่มเนาะ
ค่ะฝากพี่ฝากน้องเด้อจ้าพี่น้อง ไปรับชมคลิปกบนำกันค่ะมาเฮาสิมาจากโตเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ ครับผมเมื่อวานนี่ก็มานเนาะมื้อนี้ก็มานคือเก่าล่ะพี่น้อง
ค่ะ
ไปพี่น้องไปลุ้นไปชมด้วยกันเลยครับผมสิมานบ่มานเนาะก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์
ไป จ้า
พาพี่น้อง ลุยหากบหมอบกบง่ายนำกันเด้อครับมื้อนี้ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อครับนี่นะครับบ่อนเฮาหาก็สิเป็นลักษณะแบบนี้เด้อครับผมน้ำเพิ่นก็ข้อนเนาะ หรือละบ่องก็บ่ข้อนแล้วละบ่อนน้ำเพิ่นก็สิหลายแน่ แต่ก็บ่ได้ว่าหลายแฮง ถ้าหลายแฮงกบเพิ่นสิอยู่ทั่วที่เฮาสิหาบ่เห็น นี่ครับส่วนมากช่วงนี้ก็สิเป็นกบหมอบเด้อครับส่วนมาก กบไงนี่ก็มีแน่แต่ก็สิหายากได้จักหน่อย
เป็นมาข้างใน
เพิ่นบ่คันไงต้องเคลียร์เบิ่งใต้ฟางพี่น้อง
ห้อยกบ
ห่วยมันตัวละโลว่าคือ อ้า
ห้อยเพิ่นเถือ
อยู่ในนี่แหละกบตัวอยู่นี่แหละบ่ไปไสดอก
แม่นบ่
เบิ่งพี่น้องเอ้ยเหลือใจหลาย
บ่เห็นโตเพิ่น
ตัวบักใหญ่เดี๋ยวนำหาตัวเบิ่งเห็นบ่ จักสิเป็นตัวเดียวกันบ่
แม่นบ่
พูดอ่ะ
อุ้ยแม่เอลี่
บักใหญ่เลย
แม่นตัวเดียวกันบ่เนาะเพิ่นอยู่ใกล้เพิ่นว่าใด
แต่ว่าแต่อาจตัวนี้สิน้อยกว่าตัวนี้อาจจะน้อยกว่า แต่ตัวนั้นห้อยใหญ่อีหลีเนาะ
อ
ถ่ายรูปกัน
ือ <laughs>
จับเลย
โอ
อุ้ย
้ ตัวเล็กของเฮาพี่น้องเหี่ยวจาก
แต่ว่าห้อยนั่นใหญ่กว่านี้เด้
เมียน
ห้อยนั่นใหญ่กว่านี้ นี่พี่น้องกบของเทได้พี่น้องกบหมอบของเทได้ครับผมบ่ได้ว่า
กำลังนอน
ผมเอามาวางไว้แล้วมาเปิดเอาบ่แม่นเด้อครับผม
พี่น้องบางคนเพิ่นว่าเฮามาเฮ็ดเอาเนาะ
อืมเออ แม่นครับผมบ่เคยจักเทื่อเด้อพี่น้อง
บ่แม่นเด้อจากของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าสิเอากบเลี้ยงมาหมอบไว้นี้โอ้ ผมมีความจำเป็นอย่างเลยต้องเฮ็ดแบบนั้นครับ
นี่จ้ะ
พอฮู้จักหาอยู่แล้วกบนี่ นี่โอ้ใส่แหลกของเฮาพี่น้อง
ใหญ่กบใหญ่
นะมาแล้วพี่น้อง เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์เด้อครับผม นะเตรียมเรียกเข้ากับ รุ่นนี้ก็บ่ถึงสิบโตโลนะพี่น้องนี่รุ่นนี้ เออ แต่ว่าหมองหมอบตัวนั้นใหญ่กว่านี้ตัวนี้บ่แม่น แต่ตัวนี้ก็ถือว่าใส่ใหญ่เลยครับใส่งามอยู่
มันกบยักษ์อย่างนี้เนาะ
กบยากเลยล่ะตอนนั้นหาอีก
นำหาเพิ่นสิพอบ่นี่ นั่น
ลงบัวคุ้ย ใส่บ่งมบ่ อยู่ในนี่ละ <laughs> ข่อยกำลังนอน <laughs> ข่อยตื่นคนแล้วหาบ่ยากหรอก
กล้วยตีน
บ่เห็น บวกน้อยๆติดลงหาบ่เห็น
รุดเลย
เร็ว
แล้วกบรุดลงนี่
สิเห็นบ่
นี่ดิ
อันที่เออนั่น
นี
จับเออนั่น่ ตัวนั้นบ่เห็นเด้อพี่น้องตัวอัน
งมหาบ่เห็น
ลงบวกคุ้ยเนี่ย กบ
กาดไปตัวหนึ่ง
หายตัวใดเนาะ
บวกหน่อยๆหาบ่เห็น
สองเตรียม เย็นดีเด้มื้อนี้ ถ้าอากาศเย็นๆแบบนี้กบเพิ่นสิบ่ค่อยกระโดดเด้อครับผมสิบ่กระโดดบ่คืออากาศร้อนๆแม่นบ่
หมอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่นี่ นี่เพิ่นกำลังสิเข้าไง
กำลังจะไง
นี่ มาหาแล้วเด้อเธอหนึ่งเนาะ
แม่นอันนี้รอบสอง
รอบสองค่ะ ว่าเพิ่นเถือไงเถือไงอีหลี
จับ จับ
ป๊าบ
มา
นี่ ตู้สำคัญเลย ถามแล้ว
ใจ
นี่ดี
นี่กำลังสิง่ายทางนั้นเลยเนาะ
ป๊าบ แต่สิไงหน้าเพิ่นบงเด้อเด้
จับเลยสิกระโดดเด้
ปั๊บปั๊บ
อืม กบตัวนี้หมอบ แต่หมู่บ้านแล้วเนาะ
อ๋อ แม่น มือตาหมงมงจับเลยพี่น้อง
จับเลยอยู่ใกล้น้ำนี่พี่น้องน้ำนี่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 
ไก่ซะ
กระโดดไวเลย
กระโดดเอาบ่ได้เลยแหละ
อ่า
ห้าตัว
กบง่ายพี่น้อง โอ้เคลียร์ปุ๊บก็พอเลย อืม ลุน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  ไอ
อุ้ยตัวใหญ่ตืด
้
อืมเหมือนตาเลยเด้อ ว้าบ
นี่
เขาง่ายแล้วตัวเป็นเหลือง
เขาง่ายตัวเหลือง อ่าได้กบง่ายแล้ว
โอ้แล้วตัวง่าย หกตัวของเรา
ง่ายแรกง่ายแรก
ที่มือนี้เพิ่นล่มนี่
แม่นมื้อนี้บ่ฮ้อนเมื่อวานนี้อู้ฮ้อนแฮง ง่ายนะ
บ่
โอ้ยห้อยเขาออก
ปาด เสียดายเถ
โอ้ยห้อยไปอยู่ไสบ่นี่
โอ้ไปอยู่ใส่
มันบ่นี่แหละ
ของง่ายบันไดเนาะ บ่อยู่ค่ะ
หมอบนะ
หมอใส่ที่หลับ รับแล้วนี่ตื่นละ เกือบกระโดดแล้วว่าหันนี่
จับเลยเขาจะไปสิกระโดด
อืม นี่ไต่เฟือง
ขี้ตะลุยก็หลายๆเนาะ
แม่นตะลุยใหญ่
ขี้ตะลุยก็หมายถึงไส้เดือนแหละพี่น้องแถวนี้คือขี้ตะลุย ตะกี้ผมอยู่บ้านผมก็เอิ้นไส้เดือนละ
ตะลุยใหญ่
ผมมาอยู่นี่ผมเลยเอิ้นขี้ตะลุยนำเพิ่น จักโตแล้ว เจ็ด
เจ็ดตัว
เจ็ดตัว ไง
เออบังบอกเลยว่าเป็นไง
ใส่
เขาเกี่ยวเขี่ยมันดังปุ้งปุ้งปุ้งกันเลยว่าเสียงเสียงเสียงเป็นแปลกๆเนี่ย
โอ้ยเบิ่งจะได้สิเบิ่งออกไปนี่
เบิ่งบ่ออก
เบิ่งบ่ออกเลย
มัน มันเป็นขี้ต้มเป็นคือกันเบิดเลย
อ๋อ
อืม เอาเกี่ยวเกาะ
ตบเบิ่งตบบ่ได้ตบโดนเลยตบเบิ่ง
บ่ดังดอก
เพราะว่าดิน
มันดินมันเปียก
ดินเปียกก็สิบ่ดังบ่คือดินแห้ง
นี่เกี่ยวเกาะนี่ ก็เลยสงสัย เบิ่งบ่ออกเลยเป็นไงกูอีหลี หันมาทางพี่
ทางไหน
บ้างแดด
ไงปูดๆบริเวณไงเพิ่นพี่น้องเป็นปูดๆจังซี่นี่
เออเกี่ยวเกาะบนดังปุ้งปุ้ง
โอ้โห
ตัวใหญ่ตัวน้อย
ถ้ากบเพิ่นเป็นเป็นแบนเด้อพี่น้องอยู่
อยู่บ่
ปิดปานนี้เป็นสิบ่อยู่เลย
อุ้ยตัวใหญ่เลยนี่ อยู่ลึกป่านนี้
ดินเหนียวเพิ่นลงลึก้
อุ ย หลับหลับหลับสนิท
เอาเลย โอ
เอ้
พอดีพองาม
อ หูเมื่อยัง หูเมื่อยังอีพอเออหูเมื่อแล้ว มือตาแล้ว
เพิ่งบอกเลยเนาะในกบมันยากแฮง
โอ้ ที่เปียกเบิ่งยากอีหลี
ล่างที่งาม ไงหรือหมอบ กำลังไง หมอบไง
แม่ ต้นใหญ่เลยเห็นแต่หัวเพิ่นลุกเขาคืนนี่
ใช่
ตาเพิ่นมอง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 อยู่
เอาเลยจับเลย
อู้ไห
ดึงขึ้นได้บ่อุ้ย
อี
คือเรียนจีต้มแห้งกัน <laughs> ล้างล้าง ล้างไว้ล้าง กบเรียนจีต้มพี่น้อง
คนยังไงคนยังไงสิ โอ้ใหญ่
โอ้ยแต่กบไงสองสามตัวแล้วเนาะ งามงามมันพี่น้อง เดี๋ยวซื้ออะไรนะ
ใหญ่เด้อ
เลย
เคลียร์ไปเห็นแต่หัวเพิ่นลุก ลงไงปุ๊บ
หมูยางมาทางหลัง ดึงเชือกดึงเชือกดึงเชือกเฮ้ย จักตัวละแปดเก้า ลืมแล้ว เจ้านี่น้ำเพิ่นไหลอยู่เนาะ ค่อยหน่อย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 
ตัวนึง
จับเลยครับ ยึดอุ้ยจุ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 ย
อุ้ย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  อุ้ยแห้งคักเนาะ
ฮ่า
อย่าปากอย่าปาก
ฮ่าคุยทีนี้มัน ค่อยหน่อย
สี่สิบแล้วเนาะ
บรรยากาศท้องทุ่งพี่น้อง วัวควาย
เห็นควายไปด้วยหากบไปด้วย
ควายน้อยควายน้อย
หัวต้นมีต้องไปสูง
เกี่ยวดีมัน ควายเหยียบหักแล้ว
คือหนาว ไม่เจ๋ง หัวคุณทะเลาะหน่อยๆ
เห็นว่าหัวน้อยตัวอาจจะบ่น้อย
อู้บ่น้อยยุ้ยบ่น้อย
บ่น้อยพอดีพองาม
กำลังงาม
กำลังน่ารักกำลังเว้ายากจังนี่
เอ็ดสิบเอ็ด กูหมอบเด้อจ้ะพี่น้อง
อืม
นี่ มันห้อยเพิ่นเถือไหม นี่ห้อยเพิ่นงองนั่น กำลังสิเข้าง่าย
ปลาขวัญอยู่กันพี่น้อง ใช่ล่ะอยู่วงใด นี่ดินแต๊ดแต๊ดแต๊ดอู้ เสียงดินไหม เสียงดินแต๊ดแต๊ดแต๊ดอยู่ใต้เฟืองเนาะ ปลาอยู่ใต้เฟือง
ได้กบจักโต
พวก ครบสิบกว่าตัว เสียงเสียงปลาเพิ่นดิน อึ๊บเออ หมกเสียบแล้วรุ่นนี้เนาะ เสียงดิ่งนะ เต็ดเต็ด
หลายบวก
ลายเนี่ย
ต้นบ่ทันได้แข็งดี
โอ้ย ตะลัง
ป้านะป้ากระเดือด
นี่ แทบแทบแทบ
โอเค
กูมาก ประคอประคอมา ช่อนน้อย
โอ้ย
ปลาดุกคุบตบหูเลยเปี้ย
ตกหูดังเปี้ยเลยบ่ หมองกากเลยเนาะคน มา
จับยากเลยดิ
ปลาดุกนา ปากกำเพิ่นแหง แขนกำ แขนปลาดุก ป้าอย่าง
ปลาเข็ง
เล็กหน่อย
แต่ว่าจับได้เขาก็บ่เบิดว่าเสื่องดี ก็สอดโตดี
ดูดไปน้ำเฟืองเนาะ อืม
บางที่เขาก็มาอยู่เสื่องนกเสื่องอย่างนะยานก
โอ้หมก
นกหลาย
จับบ่เบิดง่ายๆเลยตัวนี้
บ่เบิดแล้ว
บวกน้อยๆก็ได้
แต่บ่เบิดแต่เรือก็เรือบ่หลาย นกกระย่างดีหลายครับมาหากินป่า เต็มทุ่งนาเลย
แล้วค่ะ
ผักกระดิ่ง กัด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 อยู่ไหน มีแต่เสียง
คอหน่อย
ปลาเขาก็ได้ ได้หมกหนึ่งเด้อครับผม
หมกใส่ปลากระแยงเนาะ
หมกใส่ผักกระแยงใส่ผักซีลาวเนาะ กลับบ้านนะครับมาที่นี่ มาชมผลงานของเขา โอ้มื้อนี้อากาศดีดีพี่น้องมันบ่ฮ้อน ท้องฟ้า
สิบกว่าโต
สีฟ้าสดใส
สิบสิบเอ็ดโตนี่แหละเนาะ
สิบกว่าโต
สิบเอ็ดโตนี่แหละพี่น้อง นี่มีกระสิเป่า ไปเฮือนตะเวนเนี่ยเพราะว่าสิไปปลูกผักเนาะค่ะ
กบใส่งามอยู่เลยเนาะ ไอ้เรียกพี่น้องที่มันออก
ตัวใหญ่
นำไปเห็นโตพอดีเออ
ตัวใหญ่จริง
เห็นดังเรื่อง
ๆตัว ถือว่าหมาอยู่
หวานที่เก่าพี่น้อง
ไปพี่น้อง
ไปเวลาพี่ลาน้องเนาะ
กลับบ้านกันค่ะมื้อนี้
ครับผม
จ้า ขอบคุณที่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะกดติดตามเป็นกำลังใจให้เฮาค่ะครัวอีสานบ้านทุ่งค่ะพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะ
ครับผม
คลิปหน้าพอกันใหม่ค่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับถ่ายคลิปกับฝากพี่น้องด้วยครับผม
จ้า
จุฬาเซรั่มเนาะพี่น้องท่านใดสนใจครับทักแชททักไลน์เข้ามาได้ครับผม บรรยากาศทงไฮ่ทงนาด้วยครับบรรยากาศดีดีอากาศพอดีวันนี้ บ่ฮ้อนปานใด ไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ